ายตาสั้น สายตาสั้นเนี่ยก็ความหมายก็คือเราจะต้องทำให้ เลนตาตัวเนี้ย เวลาตรวจนะ
อืม
เวลาตรวจเนี่ยต้องทำให้เลนตาตัวเนี้ยเกิดการคลายตัวให้ได้มากที่สุด ตำแหน่งตรงนี้ เห็นไหมตรงกลางเนี่ย
อ่า
คือเลนตา มันก็จะมีกล้ามเนื้อ ข้างในลูกตาเนาะกล้ามเนื้อมัดเล็กๆตรงเนี้ย ทำให้มันเกิดการคลายตัวรีแลกซ์แล้วก็ ตอนเวลาที่เราวัดสายตาเนี่ยเราต้องควบคุมให้กล้ามเนื้อตัวนี้มันคลายตัวให้มากที่สุด มันจะได้ค่าสายตาสั้นออกมาได้ได้แม่นยำแล้วก็ตรงที่สุด แสงที่มาโฟกัสที่ ข้างในลูกตาเนี่ยมันจะมาตกที่หน้าจอประสาทตา จอประสาทตาคืออยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้
อ่า
แต่ถ้าเกิดสภาวะแบบว่าตอนที่เราวัดตาเนี่ย เลนตาตัวเนี้ยมันเกิดการหดตัว มันเกิดการเพ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า accommodation เนาะ มันก็จะได้ให้ค่าสายตาที่มัน ไม่ตรง ไม่แม่นยำ วิธีการของเราก็คือนักทัศนมาตรของเราก็คือ ต้องทำยังไงก็ได้ให้เลนตาตัวเนี้ยคลายตัวให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการ ฟอกใส่บวกเข้าไปเรื่อยๆ ระยะห้องตรวจเนาะ แสงสว่าง เราต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้นะ ทีนี้ถ้าเราแบ่งสภาวะสายตาสั้น ตาม ตามเอกลักษณ์ ตามเอกลักษณ์เนี่ยเราก็จะแบ่งแบบ ได้ยิบย่อยมาก สายตาสั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงเช่นพวกโรคทางจอตาด้วย เช่นโรคต้อหินนะคนที่เป็นสายตาสั้นเยอะๆมันก็จะมีเสี่ยงเป็นโรคต้อหิน จอประสาทตาเสื่อมจากสายตาสั้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีบอกใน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 ตัวนี้ แล้วก็พวกโรคทางอะไรอะ จอตาฉีกขาด มาดูอันแรกก่อน Simple Myopia เนี่ยเป็น เป็นชนิดที่คนเป็นเยอะที่สุด คือมันเป็นแบบสายตาสั้นทั่วๆไป นะ สายตาสั้นทั่วๆไปก็อาจจะมาอาจจะเกิดตั้งแต่เด็กก็ได้ วัยรุ่น วัยทำงาน หรือตอนอายุเยอะแล้วก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็ มันจะเป็น เกิดมาจาก ตรงส่วนตำแหน่งตรงนี้ กระจกตามันโค้งมากไป มันโค้งมากไป หรือเลนตาตัวเนี้ย มันนูนมากไป หรือกระบอกตา มันยาว มันยืดออกไปข้างหลัง มันยาวใหญ่ขึ้น มันทำให้เลน ไม่ว่าจะเป็นกระจกตาหรือเลนตาเนี่ย มันทำให้จุดโฟกัส มันตกข้างหน้า จอประสาทตา เรียกว่าเป็นสายตาสั้น หรือ กระบอกตามันยาวออกเนี่ย กระบอกตามันอยู่ข้างหลังเนาะ จอประสาทตา แต่แสงมันโฟกัสอยู่ข้างหน้า มันก็เป็นสายตาสั้น นะคน <coughs> คนเป็นสายตาสั้นเนี่ย มันก็จะมีสาเหตุมาจาก กายวิภาคของของตาสามส่วนนี่แหละ ใส่เลนอะไรเขาเรียก เลนเลนที่เราแก้ไขสายตาสั้น สายตายาวอีท แต่ว่าอีท <laughs> เลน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 นูนหรือเลนเว้าก็แก้สายตาสั้น
คิดก่อนคิดค่อยๆคิด
เออเวลาคุยกับลูกค้าก็จะบอกเออเนี่ยเลนคนเป็นสายตาสั้นต้องเนี่ยเขาจะต้องใส่เลนแบบเลนเว้า หรือเลนนูน
ค่อยๆคิด
เลนส์ลบเป็นแบบไหน
เนี่ยไม่เห็นแล้ว <laughs> ตอนนี้เลยบอก
อืม อันนี้เขาเรียกว่าเลนเว้าเดี๋ยวมันเว้า
หัวทาง
อันนี้เรียกเลนนูน
เบ้า
สายตาสั้นเลนเว้าเนาะ
อืม
โอเคแน่ใจนะ
เบ้า สายตาเบ้า
<laughs> โอเค ทีนี้ตัวนี้ อ่านว่า nocturnal nocturnal myopia หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ night myopia คืออะไรหมอก
สายตาสั้นตอนกลางคืน
สายตาสั้นตอนกลางคืน คนประเภทนี้คือ ถ้าอยู่ในแสงสว่างแบบปกติเนี่ยเขาจะมองเห็นชัด ชัดปกติเลยแต่พอแบบแสงแบบห้าหกโมงเย็นแสงโพล้เพล้หน่อย dim light เนี่ยมันก็จะเห็นแบบภาพมันจะมัวขึ้นแต่ไม่ถึงกับมัวเยอะคนประเภทนี้อาจจะ เกิดจากรูม่านตาเนาะรูม่านตาไอเนี้ย บางคนเนี่ย คือโดยปกติเวลาตอนกลางคืนมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วประมาณห้าหกมิลแต่คนบางคนเนี่ยขยายใหญ่มาก แปดมิลมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าภาพมันมัว หรือ เอ่อ บางคนสั้นแค่นิดเดียวสั้นยี่สิบห้า พอเจอตอนกลางคืนรูม่านตาขยายใหญ่ขึ้นมันก็ทำให้รู้สึกว่ามัวเยอะขึ้น อันที่สาม อันนี้อะไร pseudomyopia อะไรหมอกอันนี้
อ่าสายตาสั้นเทียม
โอเคสายตาสั้นเทียมสายตาสั้นเทียมเป็นแบบไหนสาเหตุจากอะไร
แอคคอมเยอะเปล่า
อืมไอคอมเยอะ ไอคอมเยอะเอ่อ ถ้าจากสถานการณ์
ต้องเพ่งเยอะๆอ่าลูกค้ามาแล้ว
เราเราจะเจอแบบจากไหนได้บ้าง <laughs>
ไปนั่งข้างนอก
ได้ได้ได้ก็ได้ครับ <laughs> เจอแบบไหนได้บ้างเจอจากจากอะไรหนึ่งก็คือจากสภาวะของเขาเองกล้ามเนื้อตาของเขาเองมัน sensitive มากมาทำให้เลนตาหรือ ciliary body กล้ามเนื้อตาภายในเนี่ย มัน ออกแรงไวเกิน ออกแรงไวก็แล้วมันค้างด้วยมันค้างเอาไว้ อาการเป็นยังไงพอมันค้าง ค้างแบบถาวรไหมเอ่อมันมัวแบบถาวรไหม
ไม่ ไม่
นะ
ไม่ได้ถาวร
เป็นแบบไหน มันเกิดจากการที่เอ่อเราเรามองระยะใกล้ๆเป็นระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมกล้ามเนื้อตาเนี่ยเวลาที่เรามองระยะใกล้เนี่ยกล้ามเนื้อตามันจะหดตัว พอเรามองใกล้ๆนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อตาหดตัวมันเกร็ง แล้วพอเวลามองไกลมันไม่คลายตัวในทันที มันก็เลยทำให้โฟกัสระยะไกลเนี่ยมันไม่ชัดมันจะมัวก่อนสักพักหนึ่ง แล้วมันจะค่อยๆชัดขึ้น
แล้วก็ค่อย
อาจจะใช้เวลา แป๊บหนึ่งหรือบางคนอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะ กว่าจะแบบคลายตัวแล้วให้ชัดปกติ นั้นถ้า ลักษณะแบบเนี้ยคนก็ก็ไม่ชอบใช่ไหมเพราะว่าเออมันใช้เวลา สักพักเลยมันถึงจะชัดขึ้น ก็เลยทำให้คน ใส่สายตาสั้นตลอด อ่าให้มันชัดให้มันชัดตลอด แต่ความเป็นจริงก็คือเขาไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นคนสายตาสั้น แต่เกิดจากการที่ กล้ามเนื้อภายในลูกตามันเกิดการค้าง แบบนี้จะแก้ไขยังไง
ๆใส่
แก้ไขยังไงเคสสายตาสั้นเทียม
การเพ่งช่วยไหม
อืม
ฝึกกล้ามเนื้อตาเหรอ
ก็เป็นวิธี
พี่
วิธีที่เป็นลักษณะอ่ากล้ามเนื้อให้คลายตัวหดตัว
ใช่ เนื้อ เหมือนที่พี่ให้คนนั้นทำปะ
อ่า อ่า
อืม
ความยืดหยุ่นความเร็วคลายตัวหดตัวคลายตัวหดตัวแล้วก็ ใช้เลนส์บวกช่วย อืม แล้วก็ใส่ สายตาจริงอ่า full correction หรือถ้าบางคนแบบว่าอ่าต้องต้องดูที่ความชอบของเขาด้วย ว่าเขาแบบ เอ่อ พร้อมที่จะปรับตัวหรือเปล่าถ้าไม่พร้อมที่จะปรับตัวอาจจะค่อยๆลดลงอาจจะเจอกันครึ่งทางอะไรเงี้ยก็ได้ ในเคสที่ ใส่สายตาเกินมา มา
อืม
เป็นระยะเวลานานสายตาไอ้เหมือนที่คลิปที่พี่เพิ่งทำไปอ่ะ สั้นแค่ห้าสิบ
อืม
แต่เขาใส่มา <coughs> ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบมาตลอดมันก็ทำให้กล้ามเนื้อตาหรือเลนตาตัวเนี้ย มันเกิดการ เพ่งเกิดการหดตัวมาตลอด เขาก็เกิดความเคยชินมาอย่างนั้นแต่พอเราจะมาใส่แค่ค่าสายตาจริงเนี่ยบางคนก็ใส่ได้บางคนก็ใส่ไม่ได้ เขาก็เสพติดสายตาสั้นเทียมไป แต่หน้าที่ของเราก็คือให้ ความจริงให้ค่าสายตาที่ถูกต้อง แล้วก็วิธีแก้ไขให้กลับมา สู่ภาวะปกติ ต่อมาอันนี้ degenerative myopia อันนี้เป็นอะไร สายตาสั้นแบบไหน สายตาสั้นแบบไหน
แบบรุนแรง
แบบรุนแรง เป็นสายตาสั้นที่ ทำให้เกิด โรคทางตาได้ เคสพวกนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในเคสที่ สายตาสั้นเกินหกร้อย เรียกสายตาสั้นสูงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเชื่อมโยงกับตัวนี้ สายตาสั้นเกินหกร้อยเนี่ย เราต้องมีหน้าที่ในการแนะนำลูกค้าทุกคนให้มีโอกาสได้ตรวจจอประสาทตา เป็นประจำทุกปี